ถามถึงน้องคิตตี้ล่าสุดเลยค่ะ น้องเขาเพิ่งจะให้สัมภาษณ์ก็ดีใจที่พี่ต้าเป็นคนออกมาพูดก่อน
ครับ
แล้วเรื่องความสัมพันธ์กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็ดีใจ
อ๋อครับครับ เอ่อผมก็ ผมก็ขอบคุณนะครับที่เขาเอ่อ
ยอมรับ
เออคือผมขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกคนละกันอะไรเงี้ยที่เอ่อ ที่เมตตากับเขาแล้วก็ใจดีกับเขาอะไรเงี้ยเอ่อ ผมเองก็ให้กำลังใจเขาอยู่ห่างๆนะครับฮะ
ค่ะมีแนะนำอะไรน้องบ้างไหมคะแบบก่อนน้องจะมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ก่อนไปสัมภาษณ์ผมก็โทรไป บรีฟก่อนนิดนึง <laughs> คือบอกว่า
เตรียมอย่างเงี้ย
เออแบบคือไม่ถึงกับขั้นเตรียมหรืออะไรเงี้ยนะแต่เราก็บอกว่า เอิ่มทำยังไงก็ได้อะไรเงี้ยเอิ่มอย่าหนึ่งเนี่ยพาดพิงถึงคนอื่นแล้วก็เอิ่มให้ให้รักตัวเองเยอะๆรักทุกคนมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอิ่มจริงๆแล้วพี่พี่นักข่าวจริงๆเอ่อถามคำถามพวกเนี้ยเอิ่มบางทีมันมีอะไรที่มันจะตอบยากสักหน่อยแต่ว่าเอิ่มถ้าเกิดเรา คือถ้าเรามันมันถ้าเรารู้สึกว่าโอเคมาจาก inner outer มันจะออกข้างนอกมันจะออกมาดีเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็บอกว่าเนี่ยพยายามทำให้เขารักเราละกันอะไรเงี้ยต้าก็พูดอย่างเงี้ยฮะเอิ่ม ให้คำแนะนำขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราทำได้นะ
มีติ๊บ
แล้วหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จมีคุยกันหลังจากนี้
น้องเขาว่าไงบ้าง
เออน้องว่าไงบ้างว่า
เขาโทรไปเล่าให้ฟังไหมคะว่าเจอคำถามแบบนี้แบบนี้
อ๋อเขาก็ เขาก็บอกว่าตื่นเต้นมากเขาโทรมาเล่าให้ฟังว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่ เอ่อไม่รู้ทำถูกหรือผิดแต่เขาก็ยิ้มอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยเอิ่ม ต้าไปดูรูปเขาก็เห็นว่ายิ้มแฉ่งตาตีใช่ไหม <laughs> ตลกมาก
เหมือนเร็วๆนี้ก็จะมีออกงานคู่ด้วยกันใช่ไหมคะพี่ต้าเดือนหน้า
ครับ ครับเร็วๆนี้ครับเอ่อเป็นงานเอิ่ม งานเปิดตัวเอิ่มหุ่นยนต์ iRobot นะครับเอิ่มเดือน วันที่หนึ่งนะที่สิงหาที่จะถึงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเอิ่ม เอิ่มทางทางทางเจ้าของงานเนี่ยจ้างเรามาตั้งแต่ข่าวนี้มันยังไม่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ต้าก็ไม่ได้คิดว่าตั้งใจจะออกงานคู่หรืออะไรเงี้ยนะครับเอิ่มแต่ว่า คุณขวัญซึ่งเป็นเจ้าของ iRobot เนี่ยเขาเขาคือเขาก็ดีกับเรามากอะไรเงี้ยเอิ่ม ก็ต้องไปไปไปรอดูที่งานนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเอิ่มแต่ว่าก็คงจะได้เอ่อเอิ่มไปออกงานคู่กันเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยครับ
ต้าบอกว่ารับไว้ก่อนนานแล้วแต่พออย่างเงี้ยค่ะพอเปิดตัวแล้วคนก็จะมองว่าได้งานคู่เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ต้า
เออต้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่าแบบคบกันแล้วจะต้องออกงานคู่กันอะไรเงี้ยเอ่อมันเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าครับแล้วก็เอ่อทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเราก็ทำงานแล้วก็ทำอะไรใกล้ๆกันเอ่อทำงานอยู่ที่ที่ใกล้ๆกันทำงานคล้ายๆกันมันก็แวะเวียนกันมาเจอกันอะไรเงี้ยเอ่อ มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจฮะถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดใครติดต่ออยากจะ มี ให้ไปออกงานคู่กันอะไรเงี้ย เอ่อตัวผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ติดขัดอะไรครับเอิ่ม ก็คงต้อง ต้องขอบคุณที่ ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความเมตตากับน้องเขาด้วยอะไรเงี้ยผมก็ไม่มีอะไรฮะเอิ่มเอิ่ม จริงๆแล้วไม่อยากจะให้ไปโฟกัสมากในเรื่องของ ส่วนตัวของผมในด้านนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า เท่าที่รู้คือทุกๆคนก็ หมายถึงชอบแล้วก็อยากที่จะติดตามอะไรเงี้ยความจริงมันก็เอ่อก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดอยากที่จะเอ่อมีส่วนร่วมสักนิดนึง
ค่ะนอกจากงาน robot แล้วมีงานอื่นๆติดต่อเริ่มติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะ
อะไรนะฮะ
นอกจากงาน robot แล้วมีงานอื่นๆติดต่อเข้ามาเป็นงาน
อ๋อยังไม่มีครับอ่านอกจากงานนี้ยังไม่มีงานอื่นครับครับ
ถ้ามีงานอื่นเข้ามาจะรับต่อไหมคะพี่ต้า
เอ่อก็คงต้องดูอะครับว่ารูปแบบมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยผมเองไม่ได้อยากที่จะแบบ โฆษณาว่านี่คือแบบคู่รักที่แบบสุดหวานชื่นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเอ่อ อยากจะบอกว่าเราเราคบกันเราก็แบบเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแล้วก็มีอะไรก็ take care ซึ่งกันและกันผมว่ามองในในในมุมนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเอ่อ ผมเองก็ไม่อยากที่จะ ให้ใครแบบ มองว่า <laughs> เราแบบว่า show off หรือว่าเราแบบเวอร์อะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่คนอย่างนั้นเลยครับ
เห็นว่าน้องคิตตี้ก็กำลังจะมีผลงานหนังให้ได้ติดตามกันด้วย
ครับก็ต้องอ่าอ่าใช่ครับเดี๋ยวต้องไปถามเขาเองดีกว่าเอ่อเรื่องของผลงานเขาเนี่ยคิดว่าน่าจะมีเอ่อเอ่อผลงานหลายชิ้นตามมาอะไรเงี้ย เอ่อ ผมก็คอยให้กำลังใจเขาอยู่เสมอครับแต่ว่าไม่ก้าวก่ายเรื่องงานครับให้กำลังใจอย่างเดียวครับ
มีติวมีสอนเรื่อง acting acting ให้น้องบ้างไหม
โอ้ไม่มีเลยฮะเขาเป็นคนเก่งมากอ่าแล้วก็เอ่อเอ่อเก่งมากฮะ
แล้วน้องมีมาเล่าให้ฟังปรึกษาอะไรอย่างนี้ไหมคะว่าเดี๋ยวจะทำงานนี้นะคะพี่ต้าติวให้หนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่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 ถึงขนาดนั้น
เหมือนตอนนี้พี่ต้าก็เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวในการสอนเรื่องว่ายน้ำให้น้องด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อไอ้เทรนเนอร์นี่อันนี้ใช่ฮะอันนี้จะติวสักนิดหนึ่งนะก็เอ่อเรื่องของการแข่งขันกีฬาอะไรเงี้ยผมก็เองก็เอิ่มน้องเขาริเริ่มที่จะแข่งขันมาตั้งแต่ตอนที่ไปแข่งที่เชียงใหม่คืองานสามเหลี่ยมไตรกีฬาเอ่อตอนเนี้ยเนี่ยมันมีทีมที่เป็นทีมผู้หญิงล้วนนะครับเป็นเป็นสามคนนะครับเอ่อเอิ่มมีน้องคิตตี้เป็นคนว่ายน้ำนะครับน้องหวานหวานเอ่อเป็นคนปั่นจักรยานแล้วก็น้องเบลนะครับเป็นนักวิ่งอะไรเงี้ยเขาก็มารวมกันรวมกันเป็นทีมนางฟ้า เอ่อนางฟ้าเนี่ยเนื่องจากนาวินต้าเนี่ยเป็นโค้ชเนี่ยก็เรียกว่านางฟ้านาวินเหมือนแบบ Charlie's Angels อะไรเงี้ยก็มันก็เป็นสีสันให้หนุ่มๆแบบว่าให้กระชุ่มกระชวยอะไรเงี้ยครับเอ่อผมเองก็ได้มีโอกาสที่จะเอ่อช่วย train น้องเขาเอ่อว่ายน้ำเอิ่มเอิ่มแล้วก็ช่วยเอ่อให้คำแนะนำ ในส่วนที่ผมทำได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์มาก่อนอะไรเงี้ยเอ่อมันก็เหมือนเป็นอะไรที่แบบเราสนุกกันเล่นกัน
เห็นน้องบอกว่าพี่ต้าค่อนข้างจะดุแล้วก็เครียดมากตอนที่สอน
<laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะนะครับเอ่อผมผมแค่คิดว่าเอ่อมันต้องซีเรียสนิดนึงอ่ะใช่ไหม เอ่อเพราะว่าที่ไปว่ายนี่ว่ายแม่น้ำโขงอะฮะมันคือมัน <laughs> คือมันไม่ใช่เออมันมันเชี่ยวแล้วมันมันต้องว่ายแข็งมากอะไรเงี้ยแล้วผมดูดูท่าทางแล้วมันก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยก็อยากที่จะให้เขาว่ายให้ถึงอะไรเงี้ยเอ่อเพราะเขาจะเป็นเหมือนเป็นแบบเหมือน happy go lucky แบบว่าชิลๆสบายๆทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเอ่อผมก็พยายามที่คือก็แอบแบบทำเป็นดุมานิดนึงเพื่อให้เขาแบบว่าเนี่ยต้องว่ายให้ครบแบบ หนึ่งจุดแปด กิโลนะไม่งั้นจะไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็แบบพยายามว่ายจนได้ครับ
พี่ต้าขออนุญาตถามนิดนึงค่ะว่าวันนี้มีโอกาสได้มาเจอกับพี่ไดด้วย ร่วมงานคนก็จับตามองนิดนึงพี่ต้ากับพี่ได
จริงเหรอฮะ
คือก่อนหน้านี้เขาเป็นพิธีกรช่วงแรก
ซับเหงื่อก่อน
วันนี้ยังไม่เจอเลยครับ
เอาล่ะค่ะ
ยังไม่เจอเลยแล้วก็เรื่องมันนานมากแล้ว กี่ปีแล้วว่าสามสี่ปีแล้ว
เขาไม่
ฮะไม่มีอะไร
น้องเขารู้ไหมคะว่ามางานนี้จะได้เจอกับพี่ได
<laughs> ไม่มีครับ อ๋อไม่มีหรอกฮะไม่มีฮะผม ผมเอาอยู่ฮะควบคุม
แต่ยังไม่ได้มีโอกาสแบบว่าเจอกันทักทายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เอ่อยังไม่มีโอกาสได้เจอเลยครับฮะแต่เจอคนกันคงจะทักทายกันปกติตามตามภาษาเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อย่างเรารู้ค่ะรู้ว่าเขาจะมาอย่างเงี้ยเราเกรงไหมคะ
ไม่ทราบเลยครับเอ่อไม่ทราบว่าเขาจะมาครับแต่ว่าพอเรารู้ว่าเขาจะมาก็ ก็คงจะสบายๆไม่มีอะไรครับเอ่อ ถ้าจะเกรงก็คงจะเกรงถ้าเกิดอยู่ๆเขามายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ <laughs> พี่ๆจะสัมภาษณ์อะไรเงี้ยนั่นคงเกรงครับแต่ตอนนี้สบายมาก
แล้วหลังจากนี้จะมีไปบอกคิตตี้ไหมคะว่า
เจอพี่ได
มาเจอนะพี่
แหม อย่ามาป่วนสิ
เดี๋ยวน้องเขาอาจจะถามอะไรอย่างนี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแหมมันก็สบายสบายเอ่อเอ่อ โอ้ยสบายมากเรื่องแบบนี้
อืม
อย่างตัวเขาก็เหมือนมั่นใจว่าพี่ต้าเหมือนมันมีมีคนถามว่าแบบจะเปรียบเทียบกับแฟนเก่าพี่ต้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ดูมั่นใจว่าเราไม่เปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
โหเราไม่เปรียบเทียบอยู่แล้วครับเราเราไม่อาจไปเปรียบเทียบใครเลยนะในชีวิตเราพูดอย่างนี้ดีกว่าเอ่อ ผมดีใจกับทุกๆคนที่เอ่อเราเคยรู้จักแล้วก็เอ่อ ทุกๆความรักที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยฮะเอ่อ คนที่รักกันมันจะเปรียบเทียบกันแบบนี้ไม่ได้ฮะคุณพ่อคุณแม่เขายังไม่อยากจะเปรียบเทียบลูกทั้งสองคนเลยอ่ะมันก็คล้ายๆกับเราอ่ะคือเรารักเขาเราก็คือไม่มีทางที่จะจะทำร้ายเขาในแบบลักษณะนั้น
แต่ถ้ามีคนเขามาเปรียบเทียบคนเก่ากับคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ต้าจะ
ถ้ามีคนมาเปรียบเทียบมันก็เป็นเรื่องของของของเขาอะนะจริงๆเป็นเรื่องของเขาผมก็หลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเอิ่ม สำหรับผมเนี่ยเอ่อผมก็รู้ว่า ถ้าผมรักใครผมคงจะไม่ทำแบบนั้น
เป็นห่วงความรู้สึกน้องไหมคะพี่ต้าถ้าน้องเจอแบบ
อืมอาจจะแบบว่าโดนกระแสเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไปเปรียบเทียบอะค่ะ
ความจริงก็เป็นห่วงนะหมายถึงว่าเราเองก็ไม่รู้เขาก็ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเอิ่ม ผมก็เชื่อว่ากำลังใจจากคนรอบรอบข้างเนี่ยเอ่อมันมันจะมันจะช่วยแล้วก็มันมันจะแข็งแรงพอที่ทำให้เขาไม่เอ่อ ไม่ไม่งงไปกับไอ้พวกเสียงรอบข้างจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อก็ขอฝากนักข่าวพี่พี่นักข่าวทุกคนด้วยละกันอะไรเงี้ยช่วยช่วยเอ่อ เอ่อสง
เอ็นดูเนาะ
เออช่วย <laughs> ช่วยแบบว่าน่ารักกับน้องนิดนึงเขาก็ เขาก็เอ่อมาถึงถ้าเกิดเขาเจอคำถามโหดๆเลยอะไรเงี้ยผมเองก็เกรงเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า เอ่อที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านมาด้วยด้วยโอเคอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเค
อย่างนี้พี่ตาก็แสดงว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะโดนขุดคุยอะไรอย่างนี้ป่ะคะสำหรับตัวเองสำหรับตัวน้อง
ไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> เอ่อมีเรื่องให้คุยเยอะฮะเอ่อแต่ว่าตัวผมเนี่ยเอิ่มผมมาผมมาเป็นผมอยู่ทุกวันนี้เนี่ยผมไม่เคยเอิ่มรู้สึกเสียใจกับอดีต ไหนเลยนะครับที่ที่ผมเคยทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ่อเรารู้ว่าในทุกๆก้าวที่เราทำเราทำดีที่สุดแล้วครับ